สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนลวันนี้จะมาขอเล่าถึงธรรมะเปิดโลกทางพ้นทุกข์อยู่ที่ใด ตามแนวองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมให้พวกเราทั้งหลายได้ฟังดังนี้ว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยความทุกข์นั้นเกิดขึ้นมีอยู่ในเรา การที่เราต้องการจะดับความทุกข์หยุดความทุกข์เราต้องหยุดในเรานี้การที่เราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องอยู่ที่เรา ทีนี้ลองมาดูว่าทางพ้นทุกข์อยู่ที่ไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ยทางพ้นทุกข์นี้ก็มีอยู่ในเรานี้ด้วย หากเราเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติกระทำให้ดีเพื่อทางพ้นทุกข์นั้นได้เกิดขึ้นมีอยู่ในเรา เราก็สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองบนโลกใบนี้กว้างใหญ่นักเกิดมาเป็นล้านชาติก็ยังอยู่ไม่ครบจุด อยู่ไม่ทั่วทุกที่ ทุกแห่งหนบนโลก ชีวิตของคนเราเกิดมาหนึ่งครั้ง มีเวลาสั้นนักในการทำความดี มีการพิจารณาสร้างสิ่งที่ดีให้แก่ตนลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้น เราควรเอาเวลาที่มีอยู่มาหาทางพ้นทุกข์ที่มีอยู่ในเรานี้ให้เจอเถิดลูก โลกนี้กว้างขวางนักแต่ทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยลูกเอ๋ย ไม่ว่าเราจะไปจนทั่วโลกจะไปยังทุกจุดทุกแห่งหนก็ไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์ได้เลยหากเรายังไม่หาความพ้นทุกข์ในตัวของเรานี้ลูกหลานเอ๋ยการที่เราจะหาเจอที่ที่เป็นสุขสงบนั้นก็มีอยู่ในเรา ทางพ้นทุกข์ก็มีอยู่ในเรา ทีนี้เราจะเริ่มได้แล้วหรือยัง ที่ตัวของเรานี้การที่เราจะเริ่มหาทางพ้นทุกข์ที่มีอยู่ในเรานี้ เราก็เริ่มด้วยโดยการรักษาศีลประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมอย่างน้อยๆก็ขอให้ได้ศีลห้าเพราะศีลห้าเป็นกรอบที่ตีไว้ดีแล้วผู้ใดที่รักษาศีลห้าได้ย่อมไม่ได้สร้างกรรมเบียดเบียนต่อผู้อื่น เมื่อไม่ได้สร้างกรรมเบียดเบียนต่อผู้อื่นกรรมใดเล่าที่จะส่งผลกระทบเบียดเบียนตน ลูกทั้งหลายหากลูกนั้นเริ่มรักษาศีลห้าลูกก็จะมองเห็นความสุขในระดับหนึ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่ในตัวของลูกนี้แล้วก็เริ่มรักษาศีลจากศีลห้าขยับไปเป็นศีลแปดขยับไปเป็นชีวิตของนักบวช เริ่มไปออกบวชปฏิบัติตัดทางโลกเป็นครั้งเป็นคราวไป เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนจิตใจของเรานั้นค่อยๆซึมซับไปสู่การออกบวช แล้วเราก็จะเจอความสุขในอีกระดับหนึ่งที่มีอยู่ในเรานี้เมื่อเรารู้ตัวอีกทีการเดินทางสู่การพ้นทุกข์ก็มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วการเดินทางสู่ทางพ้นทุกข์ก็เริ่มจะถึงฝั่งแล้วลูกทั้งหลายเอ๋ย เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์นั้นมีอยู่ในตัวเรานี่แหละลูกขึ้นอยู่กับว่า เรานั้นจะหาเจอแล้วหรือยังจะมัวแต่หาภายนอกอยู่หรือเปล่า บุคคลผู้ใด ที่หาของสักชิ้นหนึ่งและไปหาในสถานที่ที่ไม่มีต่อให้ลูกหาแล้วจนตายตายแล้วก็มาหาใหม่ หาเป็นสิบสิบชาติหาเป็นร้อยร้อยพันพันชาติก็ไม่มีวันหาเจอหรอกลูกการที่ลูกนั้นจะหาความพ้นทุกข์ภายนอกจะดิ้นรนแสวงหาเพื่อเอาสิ่งนั้นมาปรับแต่งเพื่อเอาสิ่งนั้นมาประกอบทำให้ลูกนั้นเป็นสุขนั้นย่อมไม่เจอกับทางพ้นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ได้เลย มันยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกนั้นทุกข์อยู่ทุกข์ตั้งแต่เริ่มคิดว่าจะแสวงหากังวล รุ่มร้อนในจิตใจ กระวนกระวายการที่ลูกนั้นเริ่มแสวงหา ทำให้มียากทุกข์ยากลำบาก เมื่อได้มาแล้วก็จะต้องมานั่งรักษาแต่ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ ท้ายที่สุดก็จะดับหายไป ทำให้พลัดพรากจากเป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ยหากหาไม่ได้ หาไม่เจอ ก็เป็นทุกข์อยู่เช่นนั้นผิดหวังเสียใจ โทษฟ้าโทษดินโทษชะตาแห่งตน และก็ทุกข์ใจอยู่เช่นนั้นความทุกข์ทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย มันไม่ใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ลูกนั้นพ้นทุกข์ได้เลย มันเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้ลูกนั้นเสียเวลาลืมไปว่าความสุขอยู่ที่ตัวของเราทำให้ลูกนั้นเร่าร้อนเป็นทุกข์กระวนกระวายลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้นจนลืมตัวเองจนก่อเกิดกองไฟเล็กๆกองไฟใหญ่ๆอยู่ในตัวของเรานี้ บุคคลผู้ใดที่เขาจะหาของสักชิ้นหนึ่งและเขาก็ไปหาในที่ที่มีเมื่อในสถานที่แห่งนั้นมีของสิ่งนั้นอยู่แล้วเราย่อมหาเจอ แม้ว่าเราจะหานานสักเท่าไหร่ก็ย่อมเจอ เปรียบเสมือนบุคคลที่รู้ว่าความสุขนั้นมีอยู่ในตัวของเราและเริ่มหาความสุขที่อยู่ในเรานี้จากการฝึกภาวนารักษาศีลไม่เบียดเบียนต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สร้างแต่สิ่งที่ดีชีวิตของเขาย่อมเจอกับความสุขเป็นระดับระดับไป บุคคลที่หาของในที่ที่มีนั้นเขาย่อมเจอเป็นละลอกละลอกเจอเป็นชิ้นชิ้นจนมารวมเป็นก้อนใหญ่ๆความสุขจะเจอได้ในระดับหนึ่งแล้วก็รวบรวมมาเรื่อยๆจนเป็นสุขที่เปล่งประกายส่องแสงแวววับอยู่ในตัวของเรานี้กลายเป็นความสุขที่สว่างเจิดจ้าที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาบดบังทำให้มืดได้อีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ยการที่เราสว่างอยู่ในภายนอกอาจเป็นสิ่งที่บดบังและทำให้เป็นทุกข์กลับมืดมนแต่การที่เราสว่างในจิตใจนั้นความมืดภายนอกไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย เพราะจิตใจของเราสงบดีแล้วสว่างดีแล้ว เปรียบเสมือนพระอาทิตย์เขามาเป็นเวลาของเขาเขาไปเป็นเวลาของเขาถึงเวลามาเขาก็มา ถึงเวลาไปเขาก็ไป ถ้าเราอาศัยความสว่างจากเขา เขาก็มามาไปไปอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างอยู่อย่างนั้น เหมือนกันที่เราฝากความสุขไว้ภายนอกแสวงหาสิ่งของข้าวของภายนอกนั้นมาปรุงแต่ง เมื่อถึงเวลาเขามาเขาก็มา เมื่อถึงเวลาเขาไปเขาก็ไป เขาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเลยลูกเอ๋ย เราไปทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย ลูกไม่สามารถหยุดไม่ให้เกิดความมืดได้กลางวันก็เป็นไปตามกลางวันกลางคืนก็เป็นไปตามกลางคืนตามกฎของธรรมชาติฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นของลูกเลย ลูกทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย เขาอยากจะมืดอยากจะสว่างตามใจเขาเท่านั้นเราเองต่างหากที่ต้องคอยวิ่งวุ่นพอมืดเข้ามาก็ร้องไห้ พอสว่างขึ้นมาก็ดีใจ เปรียบเสมือนความทุกข์ผ่านเข้ามาก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญเป็นทุกข์โศกเศร้าอาลัยอาวรณ์พอความสุขเข้ามานิดหน่อยก็ดีอกดีใจ วิ่งตามเขาไปอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะแต่แท้จริงแล้วลูกเอ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีอยู่ในเราเลยเขามีอยู่ในเขาต่างหากมีอยู่ในธรรมชาติมีอยู่ตามการกำเนิดของเขาต่างหากเขาดำเนินเป็นเช่นไร ก็เป็นเช่นตามนั้น แต่หากว่าเราหาความสุขแสงสว่างที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรานี้ซึ่งมันสว่างไสว เกิดอยู่ในใจของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าสิ่งภายนอกจะมืดจะสว่าง เราก็ไม่ได้มืด ไม่ได้สนใจกับสิ่งสว่างนั้นไม่ได้สนใจกับสิ่งมืดนั้นเปรียบเสมือนการที่เรามีดวงอาทิตย์อยู่ในตัวของเราหนึ่งดวง และเราเห็นมันสว่างไสว สว่างเจิดจ้าอยู่ตลอดเวลา แม้เวลากลางคืนเราก็ไม่ได้รู้สึกมืดแม้เวลากลางวัน เราก็ไม่ได้รู้สึกสนใจกับพระอาทิตย์เพราะเรามีแสงสว่างอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนั่นคือดวงธรรมคือสติปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นชัดในสรรพสิ่งความสุขความทุกข์อันใด ที่เป็นสิ่งภายนอกบนโลกนี้จึงทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไป เพราะจิตของเราสว่างรุ่งเรืองเปรียบเหมือนประทีปไม่จำเป็นต้องไปอาศัยแสงสว่างที่ไหน สิ่งปรุงแต่งภายนอกสิ่งใด มาทำให้จิตของเราสว่างอีกต่อไปแล้ว จงประพฤติปฏิบัติค้นหาทางพ้นทุกข์ที่อยู่ในตัวเรานี้ให้เจอด้วยตัวของเราเถิดทางพ้นทุกข์บนโลกใบนี้ไม่มีหรอกลูกเอ๋ยทางพ้นทุกข์มีอยู่แต่ในตัวของเราเท่านั้น หาของที่ไม่มีอยู่ย่อมหาไม่เจอของที่มีนั้นหาไม่นานหรอกลูกย่อมเจอเป็นลำดับลำดับไป จงปล่อยวางความทุกข์จากการแสวงหาสิ่งภายนอกแล้วนั่งให้นิ่งนึกถึงจิตของตน แสวงหาทางพ้นทุกข์ในตนให้เจอเพื่อลูกนั้นจะได้พบความสุขที่แท้จริง จะได้เดินไปสู่ทางพ้นทุกข์ด้วยตัวของลูกเองสาธุ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ